大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังอยู่บทที่ 5 นะคะ วันนั้นเราซื้อสอนอะไรคะคำศัพท์เกี่ยวกับบทที่ 5 แล้วก็อาชีพใช่ไหมคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะบทที่ 5 ก็จะเป็น我也学中文ฉันก็เรียนภาษาจีนเหมือนกันเย่ก็คือก็จุดๆเหมือนกันนะคะจงเหวินเป็นภาษาจีน学เรียนนะคะ我也学中文ฉันก็เรียนภาษาจีนเหมือนกันทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์อีกสักรอบนะคะคำศัพท์ก็จะมี1เย่ก็จุดๆเหมือนกันนะคะ2จูหมู3ช่างเหรินพ่อค้า4จุนเหรินทหาร5จื่อเหวียนพนักงาน6โกหมา7ห่วงเหลืองหรือว่าสีเหลืองนะคะช่างเหรินพ่อค้าจุนเหรินทหารจื่อเหวียนพนักงาน护士พยาบาล警察ตำรวจ老师คุณครู学生นักเรียนอะไรคะช่างเหรินพ่อค้าจุนเหรินทหารจื่อเหยียนพนักงาน护士พยาบาลจิงฉาตำรวจเหล่าชื่อคุณครูถ้านักเรียนก็จะเป็น学生ใช่ไหมคะ我是学生ฉันเป็นนักเรียนนะคะมีใครยังไม่ได้ส่งเหล่าซื้อบ้าง我是学生วันนี้นะคะสำหรับวลีก็คือตวนหยี่นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูควบคู่ได้เลยนะคะ ก็มีอะไรคะหวงถูหวงถูก็เป็นอะไรคะห่วงที่แปลว่าเหลือง ถูคำนี้แปลว่าดินเรื่องกันเป็นดินอะไร ดินเหลืองหรือว่าดินออกสีน้ำตาล น้ำตาลเหลืองๆนะคะหวงถูก็คือดินเหลืองต่อไป ห่วงเมา ห่วงเมา เมาคำนี้แปลว่าขน ขนสีอะไรคะ ขนสีเหลือง ต่อไป หวงเหนียว เหนียวคำนี้แปลว่านก หวงเหนียวก็คือนกเหลือง นกสีเหลือง ต่อไป หวงโก่ หวงโก่ก็จะเป็นสุนัขสีเหลือง ต่อไป หวงหนิว หวงหนิวก็จะเป็นหนิวแปลว่างัว ก็คืองัวสีเหลือง สีเหลือง สีออกสีน้ำตาลนิดๆนะคะ ต่อไป เย่ทีนี้ เย่เหินต้า เย่เหินต้าก็อะไรคะ ก็ใหญ่เหมือนกัน ต้าแปลว่าใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ต่อไป เย่เหินเกาก็จะอะไรคะ สูงมากเหมือนกันนะคะ ต่อไป เย่เหินหาว ดีมากเหมือนกันหาวแปลว่าดี เหินแปลว่ามาก ต่อไป เย่ปู้เหวียนเย่ปู้เหวียนก็คือ ก็ไกลไม่มากนะคะ ไกลไม่มาก ก็ไกลไม่มากเหมือนกัน หรือว่าไกล ก็ไม่ไกลเหมือนกันนะคะประมาณนี้นะคะ ต่อไป เย่ปู้เฮอ เย่ปู้เฮอ ก็ไม่ดื่มเหมือนกัน เฮอแปลว่าดื่ม ปู้ก็คือไม่นะคะ ก็ไม่ดื่มเหมือนกันต่อไป เย่เสียงชี่ เย่เสียงชี่ก็คือ ก็อยากไปเหมือนกันเสียงแบบนี้ก็คือ เสียงก็คืออยากหรือต้องการนะคะ ก็แบบ ก็อยากไปเหมือนกัน ชี่ก็คือไปนะคะ ต่อไป เย่อ้ายทา เย่อ้ายทา อ้ายก็คือรัก ทาก็คือเขา ก็รักเขาเหมือนกันนะคะ ต่อไป เย่喜欢吃เย่喜欢吃ก็ชอบอะไรคะ กินเหมือนกัน 吃ก็คือกิน ทีนี้ทบทวนอีกสักรอบนะคะ ห่วงถู ห่วงเมา ห่วงเหนียว ห่วงโก่ ห่วงหนิว เย่เหินต้า เย่เหินเกา เย่เหินหาว เย่ปู้เหวียน เย่ปู้เฮอ เย่เฉียงชี่ เย่อ้ายทา เย่喜欢吃สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้เราซื้อให้หนูตอบคำถามจากคำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ ให้หนูตอบให้ถูกต้องอย่างเช่นคำว่าหวง หวงหมายถึง อะไรคะ สีอะไร หวง ต่อไปข้อ2ช่างเหริน ช่างเหรินเกี่ยวกับอาชีพอะไร หวงเหนียว หวงเหนียวก็จะเป็นอะไรคะ เหนียว เหนียวคือสัตว์ชนิดใด หวงนิว นิวอีก นิวก็คือสัตว์ชนิดใด เย่เหินต้า ต้าหมายถึง เหล่าชื่อ 学生军人黄猫也喜欢吃เขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ส่งมาหาเหล่าซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ